คุณต้ากำลังทำอะไรอยู่
กำลังดูสีวงแหวนว่าเหมือนกันหรือเปล่านะ
นี่นะคะ เมื่อของของลูกค้ามาแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการตรวจทั่วไปโดยเจ้าหน้าที่แล้วก็ยังต้องมาถึงที่คุณต้าอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่า part หรือว่าตัวอะไหล่ของลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า อันนี้คือเป็นการตรวจสอบก่อนการนำเข้าไปติดตั้งเนาะคุณต้าเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละอ่ะทีนี้พร้อมหรือยัง
ไป
ใช้ได้ไหมสรุป
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
โอเค อาการประจำแน่เลยเห็นตัวแท่งนำแสงอย่างนี้แล้ว
ใช่ครับ
โอเคค่ะคุณต้าวันนี้เราอยู่กันกับรถ
จำรุ่น
BMW รุ่นอะไร
เป็น BMW X1 ครับ X1 F48 นะครับ
X1 F48 นะคะ
รุ่นยอดฮิต
ลูกค้า อะไรนะ
รุ่นยอดฮิต
รุ่นยอดฮิต ไม่หรอกมันเป็นอาการประจำของรถ BMW อยู่แล้วนะคะ ก็คือในส่วนของตัวไฟวงแหวนด้านหน้าเนี่ยมีปัญหา
ใช่ครับ
นี่ค่ะ
อ่ะจริงๆคันนี้ไม่ได้มาทำไฟวงแหวนนะ
อ้าวเหรอ
มาทำไฟเครื่องโชว์แต่ว่าไฟวงแหวนเนี่ยมันไหม้แล้วนะครับมันจะเป็นต้องทำแล้วแหละเพราะว่า
อ้าวเหรอ ค่ะ
ถ้าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวอย่างอื่นจะพังต่อ
ลูกค้าก็เลยบอกว่าไหนๆมาที่นี่แล้วจอดทำแล้วอย่างอื่นด้วยก็เลยทำตัวนี้ไปด้วยเลยดีกว่านะคะ
ทำเลย ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเราจะทำการถอดโคมเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยส่งรถไปขึ้นลิฟต์ที่ฝั่งนู้นแทนนะคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
โอเค เมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนนะว่าแท่งนำแสงมันเริ่มไหม้แล้วนะคะ
ถึง ใช่ครับ
ฉะนั้นเราก็จะต้องมีการเปลี่ยนตัวอะไหล่ที่จะเปลี่ยนก็คือตัวนี้เป็นชุด 4 วงนะคะ
ใช่ครับ ตัวนี้ใช่ครับ
ตามที่คุณต้าเช็คเมื่อสักครู่นี้เลย
ใช่ครับ
ที่เราต้องเช็คละเอียดนิดนึง แล้วก็ข้อจำกัดข้อแม้เขาค่อนข้างเยอะเนี่ย เพราะว่ามันจะต้องตรงรุ่นเท่านั้น
ใช่ตรงรุ่น
ถ้าไม่ตรงรุ่น
สีต้องตรงด้วย
สีรุ่นนะต้องตรงนะ ถ้าไม่ตรงไฟออกมาไม่ได้ ไม่สวยด้วยนะคะ
ใช่ครับไม่สวย
แล้วพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องทำการตรวจสอบด้วยว่าแสงเนี่ยเรียบร้อยดีหรือเปล่านะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นขั้นตอนการทำรถของเราเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย ค่อนข้างเยอะเหลือเกินคุณผู้ชม
ใช่ครับ
เพื่อที่ให้คุณภาพงานเนี่ยออกมาได้สมบูรณ์มากที่สุดนะคะ
ใช่ครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราปล่อยช่าง รื้อเลยดีไหม
ได้ก็เนี่ยเดี๋ยวมาดูก่อนก็ได้ว่ามันไหม้แบบไหนนะเมื่อกี้
นะ ไป ได้
ไปดูรีบๆไปหน่อย
ขอโทษมา
เห็นไหมฝั่งด้านนอกเนี่ยมันจะยังใสๆแต่ฝั่งข้างในเห็นไหม่ปลายข้างบนเนี่ยเห็นไหม
ใช ใช่ ใช่
มันเริ่มไหม้แล้ว
อ่าอ่า
แล้วเทียบกับวงนี้ก็ได้จะเห็นชัดเห็นป่ะเห็นป่ะ
อ่าอ่าค่ะ
อันนี้คืออาการเริ่มแรกแล้ว
ค่ะ
ก็เข้ามาก็เลยทักลูกค้าเนาะว่า อันเนี้ย
<laughs>
แนะนำควรทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อ่าค่ะ
มันก็ใกล้พังแล้วแหละ
ใช่เพราะว่าวันนั้นเหมือนจำได้ว่าคุณต้าเคยบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันไหม้ลามเข้าไปข้างในอ่ะมันจะมีตัวอื่นที่ชำรุดด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวโมดูลก็จะต้องเปลี่ยนโมดูลไฟอีกก็จะเพิ่มคอสต้นทุนเข้าไปอีกนะ
ใช่ ใช่ <laughs> ได้ค่ะ โอเคถ้างั้นเราปล่อยช่างเขาเข้ามาดำเนินการเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามากันที่รถ
เราพากลับมาชมกันอีกครั้ง
นะครับ
BMW X1
ค่ะ
ครับผม
คันนี้กันนะคะ เปลี่ยนไฟวงแหวนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยงามค่ะนี่เหมือนเดิมนี่เหมือนได้รถใหม่เลย
ใหม่กริปเลย ใช่แล้ว
นะคะ นี่สองฝั่งเลยค่ะ เรียบร้อย บางท่านก็เรียกว่าไฟวงแหวนนะ บางคนก็เรียกว่าไฟ
เดย์ไลท์
daylight ก็คือตัววงนี้แหละ เป็นอาการประจำของรถ BMW นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ก่อน ทำยากค่ะ ฉะนั้นรบกวนลูกค้าได้โปรดเข้าใจทางร้านนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าทางเรามันเวลาเราจะทำอะค่ะ มันจะต้องเปิดฝาถูกต้องไหมคุณต้าเปิดฝาแล้วก็ใส่เข้าไปด้านในรถใส่เข้าไปด้านในโคมอะนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างยากไหนกว่าเราจะแกะโคมออกมาเนาะกว่าจะใส่เข้าไปแล้วทำการทดสอบแล้วถึงจะประกอบกลับอีกเนี่ยฉะนั้นเราเลยต้องขอระยะเวลานานลูกค้าบอกว่าทำไมไม่หนึ่งวันทำไมไม่หนึ่งวันจะทำเลยหนึ่งวันทำไม่ได้จริง
ใช่แล้วครับ
ๆ
ใช่ครับ
เราไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะคะ อยากทำค่ะ แต่ว่าเราเร่งไม่ได้จริงๆงานมันค่อนข้างละเอียดเนาะ
ใช่ครับ งานมันออกมาไม่ดีครับเพราะว่าแกะขอบพวกนี้ต้องให้ขอบมันสวยเหมือนเดิมเนาะถ้าขอบไม่สวยมันก็เสียรถอ่ะ
อืม ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ขั้นตอนยากสุดคือนี่แหละขั้นตอนการแกะนี่แหละครับ
เนาะสำคัญที่สุดนี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคคุณต้ามีอะไรจะฝากไว้อีกไหมจ๊ะ
ก็สำหรับ BM นะก็สอบถามมันเข้ามาได้นะ
อืม อืม
สำหรับไฟ วงแหวนนะ
ค่ะ
ที่ไหม้ที่เหลืองที่ดับไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
BM Benz ก็มีนะครับก็
ค่ะ
สอบถามเข้ามาได้ครับผม
โอเค ก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านไหนเจอปัญหาแบบนี้อยู่ไม่ต้องตกใจ ติดต่อสอบถามมาตามช่องทางที่หวานให้ไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ